ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดย บางกอกโฮสต์ ดอท คอม ผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้ง
กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย
คุณผู้ชมครับ ที่หมู่บ้านห้วยตองหลวงนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพกสิกรรมครับ สังเกตได้ว่าหลาย ๆ หลังจะมีรถกระบะนะครับ ก็เพื่อใช้ขนถ่ายสินค้าเอาไปขายในเมืองครับ แต่อย่างไรก็ตามฮะด้วยวิถีชีวิตของเขายังคงเหมือนเดิมครับ ในยามเช้าเนี่ยเราจะเห็นวิถีของเขาอย่างชัดเจน เดี๋ยวตามผมไปดูฮะว่าเขาอยู่กินกันยังไงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงนะครับ หรือ เรียกอีกว่าก็คือหมู่บ้านห้วยตองหลวงนะฮะเราก็จะมาดูวิถีชีวิตที่เขาอยู่กันในแต่ละวัน แล้วก็วันนี้เราก็ได้เห็นเด็กๆน้องๆแต่งชุดนักเรียนนะครับ ชุดนักเรียนเขาก็มีสองแบบนะครับ แต่แบบหลักๆเลยคือชุดพละนั่นเองครับ ข้างๆผมเนี่ยก็คือ เป็นเล้าหมู ประมาณว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีทั้งไก่ มีทั้งหมู เลี้ยงไว้เลย เลี้ยงไว้บริโภคนั่นเองครับ อยู่หลังบ้านเขา ตรงนี้ก็มี กา หม้อใหญ่สำหรับต้มไข่ประมาณห้าสิบฟอง ก็เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงเหล่าเด็กเหล่าแขกทั้งหลายที่มาในวันที่ส่งมอบโรงเรียนครับ ในวันนี้ที่เรามาถ่ายเป็นวันเสาร์ถามน้องๆว่าวันนี้ไปโรงเรียนไหม เขาบอกไปค่ะ ตอนแรกก็งง เฮ้ยวันเสาร์เรียนด้วยเหรอ วันนี้ไม่มีเรียนครับแต่ที่โรงเรียนมีงานอ๋อผมลืมเพราะว่ากิจกรรมยังคงต่อเนื่องนะครับ ว่าวันนี้เราก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือโชคดีมากๆครับ ที่ทางกาแฟดิโอโลฮะ สนับสนุนต้นกล้ากาแฟมาถึงห้าร้อยต้นนะครับ มาให้ชาวเขาที่นี่ได้ดูแลได้มาปลูก ถ้าปลูกอย่างเป็นระบบนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ารายได้มหาศาลเลยที่จะเข้ามาสู่ท้องถิ่นนะครับ แค่สามปีเท่านั้นเองครับ ทำดีๆ ออกลูกแล้ว ก็จะสามารถ ทำมาหากินแล้วก็ได้รายได้จากการทำ กสิกรรมแบบสบายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะฮะได้ยินเสียงเขาทำครัวกันไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ตามมา อันนี้กับข้าว ทำอะไรกันนะครับ
ตานาที
น้ำพริกน้ำพริกอะไรครับ
ตานาทีปากกระป๋อง
น้ำพริกปลากระป๋องเฮ้ยเออเว้ยอันนี้ให้ใครให้เด็กๆกินกันเหรอ
ให้นักเรียนกิน
ให้นักเรียน อันนี้อะไรฮะเนี่ย เออต้นอะไรอ่ะ
อะกล้วยห่อบอ
ห่อบออะไร
ผ่าตามไปแล้วพี่ยาผ่าเลยไม่รู้
ผัก ผักอะไรไม่รู้
เออ ผักเงี้ยก็ห่อบอ
โอ้โหโกโหวออะไรโกโหวออะไรไม่รู้ อันนี้ใส่นี่เหรอ
ตัดน้ำพริก
อ๋อ ทุกๆเช้านี้ต้องทำอย่างนี้แบบ
แต่น้ำพริกทุกเช้าเลย
ทุกเช้าเลยนี่สำหรับเลี้ยงเด็กกี่คนนะครับ
ห้าสิบคน
พอเหรอ
พอน้ำพริกไม่เผ็ด
<laughs> จะได้กินน้อยๆให้มันเผ็ดไว้ก่อน กินข้าวเยอะๆใช่ไหมเอ้ยอ่ะ
กะเรียเนี่ยกินเผ็ดนั่ง
ใช่ไหม อ๋อนะ
ก็กินเผ็ด
ชอบกินเผ็ด
กินไม่เผ็ดนี่คือด้วยไม่ไหวแล้ว
ผู้ชมฮะ สังเกตนะครับว่าห้องครัว ห้องนอน อยู่ในห้องเดียวกันเลยนะครับ ที่นี่ฮะอมก๋อยเนี่ยเป็นเมืองที่ อยู่ห่างไกลอยู่ในป่าเขา ก็มีอุณหภูมิหนาวเย็น มากๆครับ เป็นอำเภอที่ ถือว่ามีภัยพิบัติ ทางอากาศ ในความหนาวสูงจริงๆครับ สังเกตพบว่าตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นที่ในครัวอย่างเดียวตรงนี้คือที่นอน มีหมอนนะครับ มีเสื่อเขานอนแบบนี้เลยนอนข้างๆกับเตาไฟ นะครับก็จะมีไฟแบบนี้อุ่นทั้งคืน ยังไม่พอนะครับเอาข้าวสารไว้ข้างบนนี้ นะฮะ เอาไอความร้อน ระเหยให้มันดันขึ้นแบงบนและข้าว ที่อยู่เนี่ยครับ ที่มันมีความชื้นนะครับมันก็จะเป็นข้าวที่ดีมีคุณภาพเอาไปฝักต่อพร้อมที่จะมาทานได้นะครับนี่ก็เป็นอีกภูมิปัญญาของชาวกะเหรี่ยงที่เขาอยู่กันแบบสมถะยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่ครับ
มันจะกลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่
ตอนนี้เราเดินชมหมู่บ้านของชาว ห้วยตองหลวงนะฮะว่าเขาอยู่กันยังไงยามเช้าสังเกตครับว่า ตามใต้ถุนบ้านเนี่ยเขาจะเลี้ยงสัตว์ไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ วัวนะครับพวกนี้ก็เอาไว้ใช้ เป็นการบริโภคนั่นเองฮะก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งวิธีของชาวป่าหรือชาวกะเหรี่ยงพูดได้อีกอย่างเลยครับว่า ชาวไทยภูเขาครับเพราะเหล่านี้ถือว่าเป็นชาวไทยเหมือนกันนะครับเด็กๆที่เกิดใหม่ที่นี่ก็มีบัตรประชาชนอย่างถูกต้องแต่จะเป็นรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ อาจจะไม่มีบัตรนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นคนไทยเพราะอยู่อันนี้มานานแล้วนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ อยากมีพื้นที่ที่เป็นจริงที่ยังคงใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ทุกๆคนก็คงจะได้เห็นผ่านจอทีวีณวันนี้เลยครับแล้วก็อยากจะบอกครับว่านี่นะฮะเมืองไทยแล้วที่นี่ก็คืออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ที่พวกเรา ดันด้นขับรถลุยป่าเข้ามาเพื่อสร้างโรงเรียน แล้วก็ส่งมอบโรงเรียนให้น้องๆอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
น้ำพาโบย ยิ้มสู่แล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไวไว สวยงาม บ้านอยู่ไกลทุรา คาเราโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร อย่า รอแสนรออย่าหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีความอุ่นทุก กาย โรงเรียนมีครูสองคนครูผู้เสียสละโต อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่อย่างเพื่อนเย็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยยังแตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลแสนไกล อย่าให้คุณครูน้ามอง โรงเรียนของหนู
คุณผู้ชมครับโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลนะครับเป็นโครงการที่หาทุนเพื่อขึ้นมาสร้างโรงเรียนให้กับน้องๆที่อมก๋อยครับที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ห่างไกลอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับน้องๆเหล่านี้ครับบางทีก็ขาดโอกาสในการศึกษาขาดพื้นที่ในการเรียนการศึกษาด้วยเช่นกันก็มีครับแล้ววันนี้ครับเราได้ขึ้นมาสู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งจึงได้ค้นหากิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆเขาโดยเฉพาะการปลูกพืชเศรษฐกิจครับ ในปีนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับเราได้รับการสนับสนุนจากไร่กาแฟดิโอโลครับสนับสนุนต้นกล้ากาแฟถึงห้าร้อยต้นแล้วเราจะพาน้องๆครับขึ้นไปปลูกกาแฟที่หลังโรงเรียนกันถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีราคาดีในอนาคตเพียงสามปีเท่านั้นครับก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วครับเดี๋ยวตามไปดูกิจกรรมการปลูกกาแฟของพวกเรากันฮะ
มันจะกลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย
ตอนนี้คือต้นกาแฟฮะเราจะไปทำกิจกรรมปลูกต้นกาแฟครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีมากๆนะครับแค่สามปีก็ได้ผลละแล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ด้วยตอนนี้ฮะเด็กๆทุกๆคนนะครับแล้วก็รวมถึงทีมงานที่มาร่วมกันสร้างโรงเรียนนะครับก็เดินขึ้นเขาไปหลังโรงเรียนแล้วครับตรงนั้นก็จะมีพื้นที่ให้ปลูกกาแฟตามพวกเราไปปลูกกาแฟด้วยกันนะครับ เราต้องไต่ ที่เขาขึ้นมาครับ เป็นที่ราบสูง ได้หลุมแล้ว นะครับ พร้อมฮะต้นกล้าต้นนี้ครับก็ได้รับการอนุเคราะห์จาก กาแฟดิโอโลฮะ เพราะว่าพื้นที่อมก๋อยเนี่ยเป็นแหล่ง ผลิตเม็ดกาแฟ ชั้นดีแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ที่อดทนทุกเวลา เพราะยอมเหนื่อยล้าเพื่อเราโดยไม่เกรงถ้ามีใครสักคนที่ยอมรับความเจ็บไว้เองคิดถึงตัวเอง
สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเว็บไซต์เมืองไทย ดอทคอม
ที่ตีเราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทายาให้เรา